นั้นแต่อาจจะขึ้นมาในลักษณะที่พอจะเล่นกันได้มาแล้วครับนะคุณพรหลวงพ่อพัฒน์กับหลวงพ่อคูณอาจารย์ว่าองค์ไหนสร้างเยอะกว่ากันครับ นะ ฟันธงไปเลยหลวงพ่อพัฒน์นะ พูดแบบไม่เกรงใจ นะไม่เกรงใจเลยครับนะหลวงพ่อพัฒน์ครับ หลวงพ่อคูณเนี่ยตอนที่สร้างหลวงพ่อคูณท่านเชื่อไหม โลหะไม่ขาดตลาดนะครับ โลหะไม่ขาดตลาดนะครับตอนสร้างหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยผู้สร้างรู้ดีคุณปฐมพงศ์ก็น่าจะรู้ โลหะขาดตลาดครับไม่มีโลหะปั๊มนะครับ หลวงพ่อพัฒน์เนี่ย แล้วท่านเอาง่ายๆเนี่ยท่านเห็นกันขนาดเนี่ยหลวงพ่อคูณเนี่ยนะครับออกวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณออกมาเนี่ยนะครับเขาเป็นงานไม่ใช่งานลุ้น นะงานจิ้มนะครับจิ้มรายการนะ